อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ มีคนถามผมมาว่ากลับมาอยู่บ้านนอกแล้วดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ฟังนะครับผมนะ มื้อนี้ก็มาพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำเขื่อนนะครับผมนะ เขื่อนที่ติดกับปลายนาผมเองนะครับผมนะ สวยงามนะ อากาศก็ดีนะครับผมนะ อากาศยามแลงนะครับ พระอาทิตย์กำลังสิ ใช่ละ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ สวยอยู่ครับผมนะ ถามมาว่ากลับมาอยู่บ้านนอกแล้วมันดีบ่นะครับผม ผมจะบอกได้คำว่าบ่ดีดอกครับผมนะ อย่ากลับมานะครับผมนะ อย่ากลับมาบ้านนอกเลยนะครับผมนะ การที่จะกลับมาอยู่บ้านนอกได้นะ คุณต้องพอทุกอย่าง คุณจั่งสิกลับมาอยู่บ้านนอกได้ พอที่นี่ไม่ได้หมายถึงว่าเงินพอนะครับผมนะ ความพอของผมหมายถึงว่าพอแล้วทุกอย่าง ความต้องการกิเลสตัณหามันพอแล้ว มันพอแล้วที่จะดิ้นรนไขว่คว้าอะไรที่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเลย อะไรประมาณนี้ ผมหมายถึงอย่างนี้นะครับผมนะ แต่ถ้าหากผู้ใดนะ ยังต้องการรถใหม่อยู่ เหมือนเพื่อนๆ เขา ยังต้องการบ้านหลังใหญ่ๆ ที่ใหญ่กว่าเดิมเหมือนเพื่อนๆ เขาอยู่ ยังต้องการไอโฟน 16 17 18 19 อยู่นะครับ อย่ามาเป็นเด็ดขาด เพราะว่าคุณจะไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผม เพราะว่าบ้านนอกมันไม่มีอะไร มันมีแต่ความเหงา ความเยือกเย็น ความเหงา สำหรับคนที่ต้องการรักสงบแล้วครับผมนะ พอแล้วกับสิ่งต่างๆ ที่ดิ้นรนมาทั้งชีวิตมันก็ไม่ได้อะไรมา ตายไปมันก็เอาไปไม่ได้ ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละครับ ที่ผมหมายความมาประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเขื่อนปลายนาเนาะครับผมเนาะ โอ้ สุดในโน่น ฝั่งโน้น โน่น โน่น โน่นนะครับผม มันก็จะเป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านของเรา ประเทศลาวนะครับผมนะ ประเทศลาวนะครับผม ประเทศเพื่อนบ้านเขื่อนนะครับผมนะ อันนี้ก็จะมีเรือนำเด้ เรือนะครับ เรือสำหรับไปหาปูหาปลา ข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ โอ้ เนี่ย แนมไปตรงพุ้นก็สิเห็นคนหาปลาอยู่ครับผมนะ โอ้ อากาศดีมากนะครับผมนะ บ่อึดปลากินหรอกครับ แถวนี้นะครับผมนะ ตรงเกาะตรงนั้นเห็นบ่ เกาะตรงที่ผมชี้ไปนู่นนะ หม่องหั้นม้าหลายเลยครับผมนะ ตัวละ 20 บาทนะครับผมนะ ห้าตัว 100 นี่นะครับผมนะ ผู้ใดมักม้าครับ มาทางพี้ก็ได้ เดี๋ยวผมพาไปนะครับผมนะ จะรับรองนะว่าคุณจะรู้สึกสดชื่นตลอดเวลา <laughs> สดชื่นนะครับผมนะ ก็ดีนะครับผมนะ เล่นน้ำเล่นห่วง เด็กน้อยก็เล่นน้ำนะครับ อาทิตย์กำลังตกดินนะครับผมนะ ตอนนี้ก็พอประมาณนะครับเนาะ ได้เวลาแล้วครับผมนะ กะสิกลับบ้านนะครับผมนะ หาปูหาปลาแล้ว มื้อนี้ก็พอได้อยู่แล้วครับผมนะ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ซีดเบ็ดตกเบ็ดนะครับ สองสามตัวพอได้กินนะครับผมนะ ไปแล้วครับเพื่อนๆ See you again the next time. 안녕 안녕하세요. บ๊ายบาย.